JK โนสวัสดีค่ะ ด่วนๆเลยค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดค่ะ ถ้าท่านเนี่ยอาศัยอยู่ในโซนนี้นะคะ สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ เนื้อที่ขนาด แปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งเทิง ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ้านหลุดจำนองนะคะ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จด้วยค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวก ราคาเพียง สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามโดยตรงจากผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ เพื่อที่ท่านที่สนใจนะคะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อเจรจานัดชมแปลงจริงกันนะคะ สวัสดีค่ะ